ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมเรามาเช็คดวงชะตาสั้นๆนะฮะมีจุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาดาวพระราหูจะยกออกจากเรือนปัตตนินะฮะผ่านจุดปัตตนิเข้าสู่จุดอลินะฮะแล้วก็อยู่ตรงนี้ไป สิบแปด เดือนนะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะท่านใดที่เคยมีอุปสรรคมีปัญหานะฮะหรือมีสิ่งขวางกั้นความเจริญต่างๆนะฮะจะมีมุมที่จะเกิดเรื่องราวสุภเคราะห์สุภโชคสุภชัยนะฮะจะดีขึ้นนะฮะชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีท่านใดที่เคยมีปัญหาในเรื่องของ หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจนะครับหรือคู่ครองคนรักนะครับคู่สัญญาต่างๆนะฮะนิติกรรมคู่ทุกประเภทนะฮะจะดีขึ้นนะครับท่านใดที่ ใช่คู่หมายถึงว่าถ้ามีคนรักมีคู่ครองนะฮะจะมีความแนบชิดแนบใกล้และสานสัมพันธ์ไปในทางที่ดีได้คู่เป็นหุ้นส่วน นะฮะร่วมก่อร่วมสร้าง นะท่านใดที่โสดมีโอกาสพบรักท่านใดเคยมีปัญหาความรักที่ผ่านมา สิบแปด เดือนหลังจากนี้จะเจอเจอความรักนะฮะจะมีสิ่งชื่นมื่นหวานชื่นเกิดขึ้นกับนิติกรรมคู่ทุกประเภทคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ในดวงดาวเนี่ยนะครับยังมีดาวพระอาทิตย์นะครับโคจรทับชะตานะครับจริงๆต้องบอกว่าราหูยกออกตรงนี้เนี่ยนะฮะ คือสิบแปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านใดที่เคยแบบว่าถูกโกงถูกหักหลังหรือมีสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นมลทินนะขวางกั้นชีวิตอะไรต่างๆทุกประเภทนะนะก็จะดีขึ้นแน่นอนนะนะฮะจะมีเรื่องสุภเคราะห์เพราะว่าดาวสุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดีก็เล็งดวงชะตา นะฮะอยู่ไปจนถึงสามสิบเมษายนปีหน้ามันแปลว่าความเจริญเกิดนะฮะความเจริญเกิดจะมีโชคจากเครือข่าย connection นะฮะเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานได้มิตรใหม่ได้การอำนวยความสะดวกนะได้สังคมใหม่ๆนะฮะเข้ามาสู่ชะตาหลังวันที่สิบแปดเนี่ยอาทิตย์ก็โคจรทับชะตาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไปจนถึงกลางเดือนหน้าไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน นะฮะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะยังมีดาวพระอังคารโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกด้วยในตำแหน่งเกษตราธิบดีในรอบปีนั้นราศีตุลเนี่ย ต้องบอกว่า นับจากนี้ไปเนี่ยนะฮะมีโอกาสดีๆเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นกับชะตาโดยเฉพาะสิบห้าพฤศจิกาไปสี่สิบห้าวันจะได้เงินก้อนแต่ต้องบอกว่าดาวการเงินก็ยังทับดวงชะตาอยู่นะแล้วดาวลาภะทับดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับเป็นจังหวะที่ ทำสิ่งใดๆยังก่อเป็นผลประโยชน์ก่อเป็นลาภผลนะก่อเป็นสิ่งที่ดีก่อเป็นเครดิตนะเข้ามาสู่ดวงชะตานะฮะ ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะค้าขายก็จะเห็นกำไรนะฮะเห็นเงินเห็นทองนะครับมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะครับช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ให้คุณใจร้อนนะฮะ แล้วก็เร่าร้อนรุ่มร้อนเป็นพิเศษนะฮะ มีบางอย่างที่จะเข้ามาง่ายๆนะครับมันแปลว่าจะได้ลาภผลทางการเงินเช่นบางคนเนี่ย ขายแล้วมันมีคนมาซื้อซ้ำมีคนชวนมาซื้อต่อนะถ้าเป็นนักขายหรือท่านใดลองปรับเงินเดือน รอเงินต่างๆงอเงินตกเบิกรอเงินทุกประเภทเนี่ยมันมีโอกาสได้มารอ รอขั้นรอตำแหน่งต่างๆนะฮะมันมีมุมที่ดีในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม มันแปลว่าจะมีเงินพิเศษเข้ามามีเงินเสริมเข้ามามีเงินง่ายๆเข้ามามีคนนำเงินนะฮะ ง่ายๆนะเข้ามาสู่ดวงชะตานะฮะมีโอกาสได้เงินนะในดวงดาวเนี่ยเงินก็ทับดวงชะตาและเล็งกับดาวพฤหัสบดี นะฮะเป็นช่วงที่คุณจะมีเรื่องให้คิดเรื่องเงินทองทองมากขึ้นนะฮะจะมีกิจกรรมทางการเงินมากขึ้นจะมีกิจกรรมในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นจะมีเหตุการณ์ให้ออกแรงออกกำลังหรือใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นด้วยนะฮะระวังเตะนู่นชนนี่บ้างของแหลมที่ต่ำหรือมีเหตุการณ์ให้วิวาทะ ปะทะกับผู้อื่นได้ง่ายนะครับในดวงดาวเนี่ยนะครับดาวประจำตัวอยู่จุดลาภะเรียกตนุลาภะเป็นช่วงโฟกัสไปในเรื่องของลาภผลโฟกัสไปในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนะฮะก็จะได้มานะครับดาวประจำตัวเนี่ยนะฮะอยู่ตรงนี้เป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยม มากดึงดูดกับเพศตรงข้ามแม้กระทั่งกับเพศเดียวกัน นะฮะเป็นช่วงที่เป็นผู้หญิงกลิ่นกายจะหอมอย่าไปไหนมาไหนกับผู้ชายสองต่อสองจะถูกปลุกปั้มเป็นช่วงที่ดึงดูดมากนะครับนะแต่ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายก็เหมือนกันนะนะฮะจะมีเป็นเสน่ห์นะฮะต้องตามีผู้หญิงเข้ามาให้พูดคุยและเชยชมจะมีกิจกรรมร่วมกับต่างเพศจะมีงานร่วมกับต่างเพศจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องสานต่อหรือจัดการเกี่ยวข้องกับต่างเพศคู่ครองคนรัก หรือหุ้นส่วนหรือมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการแบ่งส่วนปันส่วนนะฮะมีการปันส่วนทางการเงินมีการปันส่วนแบ่งเวลาจัดการเวลาบางอย่างนี้ให้กับชีวิตด้วยก็ได้นะครับนะได้เงินมามีการปันส่วนนะฮะบางอย่างบางท่านจะแปลว่าจะได้เงินลับๆได้เงินจากคนใกล้ตัวหรือว่าได้การหนุนหลังทางการเงินจากตัวบุคคลหรือสถาบันทางการเงินแปลว่านะฮะในช่วงนี้เนี่ยนะฮะ ท่านใดทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจไม่มีหน้าร้านจะก็จะมีมุมที่ดีด้วยนะครับดาวการเงินทับดวงนะขาดเงินต้องได้เงินแต่รายจ่ายอาจจะค่อนข้างเยอะเพราะได้มากับต้องมีการปันส่วนแบ่งส่วนนะฮะไปจ่ายออกไป นะครับจะเสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวแต่ท่านใดที่รอการหยิบยืมรอกู้ยืมต่างๆนะฮะมีมุมนะมีมุมที่จะมีความสำเร็จ ดวงชะตาในช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณดวงชะตาในช่วงนี้นะครับ มันแปลว่าท่านใดที่รอจัดการเรื่องมรดกเรื่องอสังหาริมทรัพย์ต่างๆจะมีมุมที่ดีนะครับ นะจะแปลอย่างหนึ่งว่าได้ลาภผลจากความเสียหายนะฮะเช่นเสียเงินออกไปแล้วได้ของบางอย่างมานะครับหรือเสียของบางอย่างไปได้เงินมานะครับมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าเลขอายุแฟน เลขอายุคู่นะฮะออกสลากหรือเลขตัวเราก็ได้เลขอายุตัวเราเนี่ยนะฮะ นำไปเสี่ยงนะฮะ หรือว่าจะแปลอย่างหนึ่งว่า ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะการติดต่อทางไกลการติดต่อใดๆทางไกลมีความสำเร็จนะครับ นะช่วงนี้เนี่ยนะฮะในดวงดาวเนี่ย ดาวพระราหูที่ย้ายเนี่ยนะฮะมีผลระยะยาวนะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมไปสิบแปดเดือนราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะมาอยู่จุดอริ บางท่านจะมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารหรือคนอ่อนกว่าเด็กกว่าลูกหลานเจ็บป่วย บริวารมีปัญหาบริวารเป็นศัตรูบริวารทำความเสียเงินให้ก็ได้นะนะได้บ้างนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในมุมอรินะฮะยุ่งยากเกี่ยวกับบริวารได้บ้าง แล้วก็ดาวพระเสาร์ก็อยู่จุดที่ห้านะครับบางคนได้รถใหม่ได้บ้านใหม่แน่นอนภายในสองปีนี้นะครับน้ำก็จะเกิดขึ้นหรือการปรับปรุงที่อยู่อาศัยซ่อมแซมใหม่ก็ได้ แต่ต้องบอกว่าในมุมของดาวเนี่ยนะฮะในช่วงเดือนนี้อาทิตย์เล็งกับพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรใหญ่พาดผ่านดวงชะตาจะเกิดโชคแน่นอนนับจากนี้ไป จนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนะฮะโชคตรงนี้นะฮะ แปลว่า ได้ ได้ได้ลาภผลนะบางอย่างนะฮะที่ไม่ต้องออกแรงมากนะฮะ นะเป็นช่วงบางคนจะได้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใหม่นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่นะครับก็เกิดขึ้นได้บางคนได้ที่อยู่ใหม่ช่วงนี้เหมาะซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือบางท่านจะได้โอนหลักทรัพย์นะหรือซ่อมบ้านซ่อมรถนะฮะ นะหรือได้ย้ายที่หลับที่นอนอะไรลักษณะนั้นก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับนะในดวงเนี่ยของคุณเนี่ยกำลังดาวเนี่ยกำลังถีบส่งนะอย่างดาวราหูยกออกไปอยู่จุดอริแต่ดาวพฤหัสก็ให้คุณดวงเดียวในจุดเล็งดวงชะตานะครับ ลัคนาราศีตุลนะนะฮะผมจะขอ แนะนำเครื่องรางนะสำหรับท่านใดที่แบบว่า ชีวิตเนี่ยนะฮะอยากจะมีเครื่องรางนะเครื่องรางไปไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะเครื่องรางที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นเครื่องรางชั้นสูงนะฮะ เป็นเครื่องรางนะฮะที่บรรดาเกจิอาจารย์พระโบราณอาจารย์นะฮะ ที่ได้ศึกษาชาดกต่างๆในศาสนานะฮะนะก็สร้างเครื่องรางนี้ขึ้นเช่นกันนะฮะ อันนี้คือเป็น รูปหล่อนะฮะสัตตหงส์นะฮะ นะฮะในมือผมเนี่ยเป็นสัตตหงส์นะฮะเป็นเครื่องรางโบราณเป็นเครื่องรางชั้นสูงนะ เป็นเครื่องรางเสริมดวงชะตานะฮะสำหรับดวงชะตา ท่านใดที่อืดเอื่อยนะฮะไม่รวดเร็วช้านะฮะเหมาะบูชานะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆนะฮะ นะผู้ใดบูชาสัตตหงส์เนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งเสน่ห์เมตตามหานิยมนะฮะ ค้าขายจะดีนะฮะจะไม่ขาดเงินไม่ขาดทรัพย์นะฮะนี่คือสัตตหงส์นะฮะสัตตหงส์เนี่ยนะผมจะบอกว่า มีที่มาที่ไปคือเป็นเครื่องรางที่ เป็นการบูชาการบำเพ็ญบำเพ็ญเพียรภาวนาของพระโพธิสัตว์นะฮะก่อนก่อนตรัสรู้หรือก่อนมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะครับ ในชาดกนะฮะมีมาสัตตะเนี่ยนะฮะ สัตตหงส์เนี่ยเป็นการสะสมบารมีนะฮะ ในพระชาติที่เป็นพญาหงส์ทอง นะถึงเจ็ดพระชาตินะครับนะของพระโพธิสัตว์ก่อนมาเป็น พระพุทธเจ้านะครับนะในโบราณเนี่ยนะฮะคำว่าสัตตะเนี่ยสัตตะมันมาจากเจ็ดนะฮะเจ็ดก็คือเจ็ดพระชาตินะฮะพระโพธิสัตว์ทั้งเจ็ดพระชาติก่อนได้แก่สุสุวรรณหงษ์นะฮะ นะแล้วก็เป็นอุลุกะชาดกนะฮะแล้วก็เนรุชาดกนะฮะชวนะหังสชาดกจุลหังสชาดกแล้วก็เป็นมหาหังสชาดกแล้วก็หังสชาดกเป็นเจ็ดภพเจ็ดชาติเจ็ดพระชาตินะฮะที่พระพุทธองค์บำเพ็ญเพียรภาวนา นะในร่างของพญาหงส์ทองซึ่งแต่ละภพแต่ละชาติก็จะมีบริวารมากนะฮะเป็นหมื่นๆก็ผู้ใดบูชาพญาหงส์ก็จะมีบริวารมากและพญาหงส์เนี่ยก็จะมีขนเป็นทองคำ ก็จะมี ทรัพย์สินเงินทองไม่ขาดนะฮะค้าขายดีจะมีสง่าดุจดั่งพญาหงส์นะฮะพญาหงส์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมีความเป็นผู้นำด้วยนะครับ นะบรรดา นกนะหรือสัตว์ปีกทั้งหลายนะครับนะมันมีตำนานว่า มีพญาหงส์เนี่ยเป็นผู้นำนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เสริมในเรื่องของตบะเดชะนะฮะความเป็นผู้นำนะฮะท่านใดที่เป็นแบบทำงานด้านบริหารเป็นผู้นำมีลูกน้องมีบริวารนี่ก็เสริมดวงตรงนี้เข้าหาผู้ใหญ่ดี นะครับนะแล้วก็ค้าขายดีนะครับนะแล้วก็ชีวิตจะรวดเร็วดั่งหงส์เพราะเป็นสัตว์ปีกนะฮะหงส์เป็นสัตว์ชั้นสูงนะเป็นสัตว์ปีกชั้นสูงที่ บินได้อย่างรวดเร็วนะฮะ แค่คิดก็ถึงแล้วนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตท่านก็จะมีความรวดเร็วดั่งพญาหงส์นะครับจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับนะชีวิตจะสูงส่งดั่งพญาหงส์นะท่านใดบูชาท่านใดอยากจะได้นะฮะสัตตหงส์ปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะในตำแหน่งดวงดาวที่ดีตามตำราโบราณ ตามหลักทั้งพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์นะฮะ นะนี่คือสัตตหงส์นะครับเป็นการบูชาการบำเพ็ญเพียรภาวนาของพระโพธิสัตว์ก่อนสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในครั้งเมื่อ เป็นพญาหงส์ทองถึงเจ็ดประชาตินะฮะนะก็มีวิธีบูชาให้นะนะฮะนะก็ มีจำนวนจำกัดนะฮะวันนี้สวัสดีครับก็ทักแอดมินไปหรือลิงก์ไลน์แอดหน้าช่อง TikTok ก็ได้นะครับหรือลิงก์ ด้านล่างก็มีนะครับหรือ ไลน์ worayano สามวันนี้สวัสดีครับ